สวัสดีค่ะ มาเดินป่าดูเห็ด Honey Mushroom Ringless Honey Mushroom คือเห็ดขอนสนที่ไม่มีห่วงใต้ดอกค่ะ จะมาก่อนทุกปีประมาณ 8 วัน ก็ต้องมาดูว่าเขาเกิดมาหรือยังค่ะ เพราะว่าเห็ดชนิดนี้เกิดเร็วแล้วก็แก่เร็วมากค่ะ เห็ดขอนเนี้ยโตขึ้น สีสวยค่ะ สีเหมือนหลินจือ สวยมากแล้วโตขึ้นตั้งเยอะ น่าเสียดายมากค่ะ ปีนี้เห็ดชนิดนี้เกิดเร็วมากเลย แล้วเหี่ยวไปแล้ว เหี่ยวหรือว่าคนเก็บไปก็ไม่รู้ หรือว่า โอ้ปีนี้เกิดเร็ว โอ้นี่เป็นสีเหลืองนะคะ เนี่ย อร่อยกว่าสีน้ำตาล โอ้โห โอ้น่าเสียดายมาก ไม่รู้ว่า ไม่ใช่น้อยๆ ไม่รู้ว่า สัตว์กินหรือว่า ไม่ใช่ว่าใส่ร้ายนะคะ นู่นนะคะ นั่นนะ เห็นซากไหมคะ มันไม่ใช่น้อยๆ คิดว่าไม่ใช่สัตว์กิน ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกจุดหนึ่ง คิดว่าเป็นคนเดิม ที่เมื่อปีที่แล้วค่ะ ไม่ใช่ปีที่แล้ว เมื่อปีก่อนค่ะมาเจอเยอะมาก เยอะมากๆเลย ก็จะรอให้โต แล้วถึงจะมาเก็บ พอมาเก็บนะคะ มันจะเป็นลักษณะเหมือนคนเอามีดมา ใช้คำว่าเอามีดมาแซะค่ะ อันนี้เป็นปะการังสีขาว เนี่ยค่ะ เคยเจออยู่ตรงตอเนี้ย เยอะมาก แต่พอเดินมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ อีกวันหนึ่งที่จะรอให้เห็ดโต เหลือแต่ซาก ดูจากลักษณะแล้วเป็นซากที่คนเอามีดแซะ นี่ก็ลักษณะเดียวกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่สัตว์จะแทะขนาดเนี้ย โหไม่ใช่น้อยๆ เยอะมากนะซากนะคะ เสียดายจังเลย มาช้าจริงๆ หรือว่า เนี่ยค่ะ ดูแก่แล้ว เป็นแบบสีเหลือง โอ้เสียดายจังเลยค่ะ เสียดายมากเลยอ่ะ สีเหลืองนี่จะอร่อยกว่าสีน้ำตาลนะคะ ปีนี้เห็ด Ringless นี่เกิดมาเร็วมาก เร็วจริงๆ <laughs> แล้วป่านี้อยู่ไกลด้วยนะคะ ไกลจากที่พักมากๆเลย ก็มาเดินทุกวันไม่ได้ค่ะ โห แต่เห็ด Ringless ถ้าเป็นแบบเนี้ย งัดแล้วมันตัดยากมากค่ะ นอกจากเด็ดทีละดอกแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ ต้องเก็บแบบนี้ บางคนบอกว่าทำไมไม่ตัดฉึกเดียวเลย ถ้าตัดแบบนั้นมันจะร่วงลงดินค่ะ โอ้เสียดายจังเลย ปีที่เกิดมาเยอะๆที่มาเจอเห็ดชนิดนี้ครั้งแรกค่ะ ปีนั้นจำได้ว่าประมาณวันที่3หรือวันที่4นะคะ เพราะ US Open เปิดเมื่อวาน US Open เปิดวันแรกคือเมื่อวาน แล้ววันนั้นนะคะที่มาเดินตอนเช้า เพราะว่าตอนบ่ายต้องรีบไปดู US Open มาแล้วมาเจอเนี่ยค่ะเป็นเห็ด Ringless สีเหลืองวู้ยสวยมากเลยเป็นเวิ้ง ซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้จักค่ะ แต่พอตอนหลังรู้ว่ามันคือ Ringless ดีใจมาก อันนี้เก็บไม่ได้แล้วนะคะ นี่แก่ ถ้าแบบนี้กินได้แต่ว่ามันจะต้องเจออีกเยอะนะคะ ก็ไม่เก็บให้ดูอุ้ยเสียดายมากเลย มันไม่ใช่น้อยๆ แต่อันนี้ไม่ใช่พวกนั้นมาทำลายนะคะ อันเนี้ยกวาง <laughs> เนี้ยกวางนู่นน่ะดูสิ นู่นดอกเล็กก็มี ขึ้นอยู่บนต้นไม้ก็มี โอ้เสียดายมาก อุตส่าห์ข้ามคลองมานะ <laughs> มองเห็นข้ามมาเจอดอกแก่ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เจออีกค่ะลองดูกอนี้สิ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็ไม่เก็บเพราะเหมือนกัน โอ้ไม่ใช่น้อยๆเนี่ย <laughs> เกิดเร็วมากปีเนี้ย เกิดเร็วจริงๆลมตรงนี้ก็เกิดมา ได้บอกไงคะ หางไก่งวงปีเนี้ยเยอะมาก เจอทุกครั้งอะที่เข้ามาในป่า ต้องข้ามได้ น้องโดดนานจังเลย ตรงนี้ก็ตั้ง3กอ นั่นค่ะ นั่นอีกกอหนึ่ง นั่นอีกกอหนึ่ง ดูสิ นั่นค่ะ อยู่ในซอกนั่นน่ะ นี่ก็ยังเล็กอยู่ เกิดเร็วมาก ไม่รู้ว่าเกิดมาใหม่หรือว่ากำลังจะวอด นี่ เป็นเห็ดอร่อย เป็นเห็ดอร่อย อร่อย มองเห็นดอกเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นดอกไม้ หรือว่าเป็นเห็ด เป็นเห็ดจริงๆ ไหนลองดูดอกนี้สิ สงสัยได้แต่ดอก โอ้ย ได้แต่ดอกก็ไม่เป็นไรค่ะ มาเจอเห็ดอร่อยขนมผิง อย่าเก็บเลย เพราะกว่าจะออกจากป่าหลายชั่วโมง ฟองน้ำมันจะเละหมดเลยค่ะ อร่อยมากนะเนี่ย มีเลยที่จะไม่เจอ อร่อยนะเนี่ย อร่อยจริงๆค่ะ เห็ดโคน เห็ดผึ้ง มีอยู่แค่2ดอกตรงนี้ค่ะ เมื่อมองเห็นก็ต้องถ่ายภาพถ่ายรูปมาฝากค่ะ สวยมากเลยเนี่ย ตอไม้เพิ่งจะโค่นปีนี้ค่ะ เขาล้มของเขาเอง ทุกปีจะมีเห็ดลิ้นวัว หรือบีฟสเต็กอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ปีนี้มีชิคเก้นมาเกิดดอกหนึ่ง สวยด้วยนะเนี่ย ไม่น่าโค่นเลย แล้วก็จะมีพวกเห็ด นี่เห็นไหมยังเห็นซากอยู่เนี่ยค่ะ มันจะเป็นเห็ด โอ้ ปีนี้ไม่ได้มาดู ซากเห็ด เห็ดพิษสีส้ม โอ้โห ปีนี้ไม่ได้มาดู เดี๋ยวก่อน อุ้ย นี่บีฟสเต็กค่ะ อุ้ย อันนี้เป็นบีฟสเต็ก โอ้ นี่ไง เขาเคยเกิด เขาก็เกิดค่ะ เป็นบีฟสเต็กแต่เน่าแล้ว ส่วน อุ้ย ที่เดินมาวันก่อน หลายอาทิตย์ก่อนก็ไม่ได้เดินมาตรงนี้ เลยไม่ได้มาเห็นเห็ดสีส้ม บีฟสเต็กเคยเกิดก็เกิดเนี่ยค่ะ เกิดทุกปีเลย นี่ โอ้ เห็ดส้มหลายดอกด้วยนะ แต่นี่เป็นบีฟสเต็กจริงๆนะคะ เนี่ย แต่เน่าแล้วเนี่ย นี่คือลักษณะของเขา มันจะเหมือนเนื้อวัวมากเลย นี่ นี่ แต่เขาเน่าแล้วค่ะ อุ้ย แก่แล้ว โอ้ย นุ่มเหมือนขนมไข่เลย ขนมไข่หรือขนมฝรั่งค่ะ <laughs> แก่แล้ว มีกลิ่นหอมหอมดอกเนี้ย เห็ดแห้งอีกแล้ว <laughs> แห้งอีกแล้ว ดูตรงนี้สิ นั่นค่ะ ไม่รู้ว่าแฉะหรือเปล่า มองเห็นนะคะที่ตอน่ะ โอ้เยอะนะน่ะ โห ไม่ใช่น้อยๆแต่ถ้าเห็ดออกมารุ่นแรกเนี่ย กวางจะแทะกินก่อน นี่เยอะนะ ตรงนี้อีก เนี่ยค่ะ โอ้โห แต่เป็นแบบ Ringless แบบดอกสีน้ำตาล โอ้ยเยอะนะ นะคะยังดอกเล็กๆอยู่ในตอ นั่น ยังเป็นกอดอกตุมๆ อุ้ยจับเชือกนี้ขึ้นก่อน นี่ก็แก่แล้ว นั่นค่ะ โอ้โห ปีนี้ เยอะ แต่ว่า มาเจอตอนเน่าแล้ว ที่เดินมาตรงนี้จะพามาดูชิคเก้นที่มาเจอเมื่อ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ เพราะฝนดีอะค่ะ Chicken of the Wood กอนี้สวยมากนะที่ไม่ตัดนะ โอ้ยเขาย่อยสลายไปเลย เพราะปีนี้ฝนดี อะไรไม่รู้ดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งค่ะ เนี่ย เป็นเห็ดผึ้ง เสียดาย มาเจอช้า โห เยอะมากค่ะ รอบตอเลย honey mushroom ทั้งนั้นเลย มันมีอยู่ช่อหนึ่งที่หล่นลงไป อันนี้ก็ยังไม่แก่เท่าไหร่ โอ๊ย มันแฉะ พาไปดูช่อนั้นไม่ได้เลย นั่นค่ะ มีอยู่ช่อหนึ่งอ่ะ อุ้ย ดอกเล็กๆยังเยอะ ถ้าฝนตกลงมาอีกค่ะ ก็จะโตเป็นช่อ นู่นนะคะ ช่อเล็กๆเต็มเลย ลองดูช่อนี้ดิ อุ้ยกระเป๋าหล่นลงขี้โคลนเลย ไม่ได้แล้วค่ะ แก่แล้ว ถ้ากินก็กินได้ค่ะ แต่ว่าไม่เก็บ อู้เยอะมากเลย